โดยหลักการก็คือเรามองเนี่ยเขาก็เลยพูดว่าเราสอนเด็กเนี่ยแบบนี้ก็ผิดหลักเนี่ยไม่ให้เด็กหลักปลงปล่อยวางเขาพูดอย่างนี้นะว่าเราทำให้เกิดการเนี่ยเขาบอกว่าเราสอนให้เด็กหลงผิดไอ้พวกบางคนนะหลงผิดแล้วเนี่ยผมเลยบอกว่าผมก็เลยพิมพ์ไปเลยนะผมบอกว่า พุทธศาสนาสอนเรื่องรู้แจ้งผมเลยบอกว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องรู้แจ้ง ส่วนปลงปล่อยวางการละใช่ไหมการละต้องละ ต้องละต้องปลงปล่อยวางอะนะหรือการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะผมบอกว่าเป็นหลักการของพวกเดียถี <laughs> เอาชัดเจนไปเลย <laughs> ผมบอกว่าการที่ต้องละแข่งกันนะละแข่งกันไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางอะนะผมบอกว่ามันเป็นหลักการของ ศาสนาปริพาชกเขาเรียกอะไรนะปัจจุบันนี้เขาเรียกศาสนาเชนมันเป็นหลักการของศาสนาเชนศาสนาเชนหรือเรียกว่าปริพาชกหรือเรียกว่าเดียถีเนี่ยผมชัดเจนเลยผมเลยบอกว่า พวกนั้นน่ะแล้วมันมาบอกว่าเราอ่ะทำไม่ถูกสอนผิดอย่างนั้นแล้วมันบอกว่าทำไมไม่สอนให้เด็กละ ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเงี้ยผมก็เลยพิมพ์ไปเลย <laughs> ผมก็เลยบอกว่าไอ้หลักการเนี่ยมันเป็นของพวกศาสนาเชนศาสนาชีเปลือยศาสนาไอ้นี่แหละที่เน้นปลงปล่อยวางเน้นการละแข่งกันจนเดินแก้ผ้านะ <laughs> เดินแก้ผ้านะถามว่ามันเดินแก้ผ้ามันใช้หลักการอะไร มันหลักการไม่อะไรนะปล่อยวางอยู่แล้วมันปล่อยวางแล้วก็แข่งกันละแล้วเลยจากการละก็แข่งกันจนต่อแข่งกันจน คำถามว่ามันใช้หลักการนี้อยู่แล้วมันถึงเดินแก้ผ้ากันเนี่ย ผมก็เลยชัดเจนไปเลยผมก็เลยพิมพ์ไปก็เราอะหลักการถูก หลักการถูกก็คือ หลักการรู้แจ้งนะศาสนาพุทธเน้นรู้แจ้งนะ แล้วบางทีมันจะพูดว่าอะไรเงี้ยแล้วผมเลยบอกพุทธเจ้านี่ก็ <laughs> บางทีพิมพ์ไปเลยนะพุทธเจ้าเนี่ยถอดจิตองค์แรกเลย <laughs> ผมก็พิมพ์ไปนะบางทีผมก็บอกว่าตอนที่คุณไม่เคยได้ยินเหรอตรวจดูสัตว์โลกตอนย่ำรุ่งอะนะ ที่ว่ากิจวัตรของพุทธเจ้าอะตอนตี 5 6 โมงเช้าตื่นมาตรวจดูสัตว์โลกอะตรวจดูสัตว์โลกคืออะไร <laughs> คืออะไรก็คือหลับตาใต้ต้นไม้เนี่ยตื่นมาก็ไปนั่งใต้ต้นไม้ต้นโพบ้างอะไรบ้างแล้วก็ตรวจดูสัตว์โลกแล้วก็องคุลิมานเข้ามาในข่ายพยานองคุลิมานอยู่ไม่รู้กี่ร้อยโยชน์ องคุลิมานไม่รู้อยู่โคตรไกลอ่ะแต่ว่าเข้ามาในข่ายพยานก็คือถามว่าไอ้คำว่านั่นแหละตรวจดูสัตว์โลกนี่ก็คือรู้แจ้งแล้วก็คือถอดจิตเนี่ยหรือว่าจะงานก็ช่างเถอะก็คือเข้าไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดหลับตาอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็เข้าไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็รู้ด้วยนะก็ลองดูไงเอ้ยถ้าท่านไม่ไปท่านลองไม่ไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นองคุลิมานท่านก็เห็นเลย ในภาพนิมิตแต่องคุลิมานก็จะไปตุยแม่เลย <laughs> พอตุยแม่แล้วท่านบอกถ้าตุยแม่จะเสียอะไรวะก็คือท่านก็บอกว่า พระพุทธเจ้าจะมีอสีติ80องค์ใช่ไหมอสีติมหาสาวก80องค์แต่ท่านจะเหลือแค่79ท่านจะเหลือ79ก็คือเสียศักดิ์ศรีมากอ่ะพระพุทธเจ้าบอกโอ้โหองค์อื่นเขาได้80องค์แต่ท่านจะเหลือแค่79อสีติก็คือพระอรหันต์คู่บารมีนะ จะเหลือแค่79ไงท่านก็เลยต้องเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดท่านก็เลยต้องไปโปรดแล้วไปโปรดยังไงจะต้องทำยังไงก็ดูในภาพทั้งหมดพอดูในภาพทั้งหมดต้องทรมานก่อนต้องให้เหนื่อยก่อนลองก็เนี่ยทำให้เหนื่อยทำให้อะไรเงี้ยท่านก็เห็นหมดอ่ะพอเห็นหมดท่านก็เลยไปไงไป เพราะฉะนั้นน่ะไอการตรวจดูสัตว์โลกตอนย่ำรุ่งเนี่ยก็คือหลักการรู้แจ้งหลักการนั่นอยู่แล้วใช่ไหมแต่พวกนั้นน่ะมันมานี่มีคนพิมพ์มาเขาคนละสายกันครับอาจารย์ ใช่ไหม โอเคนะเดี๋ยวลองเปิดไอ้คนนี้ดูที่เนี่ยที่เขาบอกเป็นสายปฏิบัติธรรมอ่ะน้องไปพาฟังดูเนี่ย
ใครที่สงสัยว่าอยากเริ่มต้นปฏิบัติธรรมตามแนวทางพระอย่างไร
ฟังอยู่ค่ะ
ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้จะสรุปจบครบในคลิปเดียว ฟังจบลุกขึ้นไปทำได้ทันที เราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้าง จริงๆ แล้วแก่นของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือการดับทุกข์ใช่ไหมคะ
ปฏิบัติธรรม
ซึ่งการดับทุกข์ได้เนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจกับกายและใจของเราเองก่อน
อันนี้ต่างกันแก่นของศาสนาคือการเนี่ยบางทีเราถามระหว่างรู้แจ้งกับดับทุกข์อ่ะ ชาวพุทธต้องถ้าเลือกได้แค่ข้อเดียวผู้ชมลองดูนะระหว่างรู้แจ้งหรือโพธิญาณนะโพธิญาณรู้แจ้งกับดับทุกข์อ่ะถ้าเลือกได้แค่ข้อเดียวอ่ะ เราจะต้องเลือกอะไร เราจะต้องเลือกอะไร ผมบอกเลยถ้าเลือกดับทุกข์จะไปทางเดียถีผมพูดตรงเพราะว่าศาสนาที่เขาเน้นดับทุกข์อ่ะก่อนที่ผู้เจ้าอ่ะก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะออกบวชอ่ะ มันมีคำสอนเรื่องการดับทุกข์โดยการให้ เนี่ยแหละปลงปล่อยวางแล้วก็เขาบอกว่าถ้าอยากจะเร็วต้อง บำเพ็ญทุกขกิริยาก็คือเพื่อสลายการไม่ยึดมั่นถือมั่นการไม่ยึดมั่นในตัวตนต้องอดอาหารนะเจ้าชายสิทธัตถะก็เลย ไปหาวิธีดับทุกข์ถามว่าไปเจ้าชายสิทธัตถะไปบำเพ็ญทุกขกิริยาเพื่ออะไรเพื่อดับทุกข์นะ ชัดเจนเลยเจ้าชายสิทธัตถะแสวงหาหนทางดับทุกข์ แต่สุดท้ายก็คือเกือบตุยอ่ะ ถึงกลับมาไงถึงกลับมาว่าถ้าต้องการดับทุกข์อ่ะมันต้องผ่านการรู้แจ้งก่อนก็เลยไปเริ่มไปนั่งไปอะไรของตัวเองอ่ะหลังจากที่เริ่มกินข้าวแล้วนะบำเพ็ญเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วเริ่มมากินข้าวแล้วก็เริ่มฝึกสมาธิใจสว่างพอเริ่มฝึกสมาธิใจสว่าง ใช่ไหมแล้วก็สุดท้าย พอใจสว่างกายก็สว่างพอกายสว่างเสร็จปุ๊บนางวิสาขาไอ้นางสุชาดามาเจอเข้าเห็นสว่างกายสว่างเหมือนลูกเทวาก็เลยเอาอาหารข้าวมัทุปยาตไปบิณฑบาตไปให้นะพอท่านกินข้าวมัทุปยาตเสร็จปุ๊บท่านมีกำลังแล้วไงท่านก็เห็นเหตุการณ์ทั้งไม่ว่าจะบำเพ็ญด้วยใจสว่างแล้วก็ ไอ้ฝันด้วยถาดลอยด้วยอะไรด้วยเริ่มรู้แล้วว่าการมาทางใจสว่างเนี่ย ไม่ใช่บำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ยการมาทางใจสว่างเนี่ยจะได้ทำให้ได้บรรลุสุดท้ายท่านก็เลยอธิษฐานเลยว่าถ้าเหมือนกันเลยนะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเหลือแต่ใจอย่างเดียวอ่ะสุดท้ายท่านก็เลยบอกว่า ถ้าหลับตาครั้งนี้นั่งสมาธิครั้งนี้ถ้าไม่บรรลุ บรรลุโพธิญาณนะคือไม่บรรลุโพธิญาณคือภาวะรู้แจ้งนะจะไม่ลุกจากที่ไงจะไม่ลุกจากที่แล้วท่านก็นั่นนะเนี่ยอันนี้มันก็ผิดแล้วไม่อยากจะพูดนะคือมุ่งไปทางดับทุกข์มันจะเข้าสู่ภาวะไอ้นี่ มันมุ่งไปทางดับทุกข์มันจะถูกขบวนการของเดียถีหรือชีเปลือยหลอกไปก่อนก็คืออยากมาดับทุกข์มาละกันดิมาปลงปล่อยวางกันดิการมายึดมั่นไม่ยึดมั่นถือมั่นกันดิเนี่ยมันจะถูกดูดไปทางนั้น เพราะฉะนั้นนะถ้าสองข้อนี้นะถ้าระหว่างรู้แจ้งกับดับทุกข์ สำหรับชาวพุทธนะต้องรู้แจ้งก่อนแต่รู้แจ้งเนี่ยมันจะแยกเป็นสองพวกพวกแรกก็คือไปสายอรหันต์ก็คือสายเป็นสายดับทุกข์เลยอีกพวกหนึ่งก็คือไปสายพุทธเจ้าขอสร้างบารมีต่อเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าเข้าสู่ภาวะรู้แจ้งเนี่ยจะแยกเป็นสองสายอยากจะดับทุกข์ก็ไปทางก็มุ่งไปทางแบบอรหันต์แต่ถ้าเกิดบางคนรู้แจ้งแล้วแต่ว่าตัวเองอยากสร้างบารมีต่อปราบมารบ้างอะไรบ้างก็มุ่งไปทางพุทธเจ้าเขาเรียกว่าก็แสวงหาโพธิญาณนะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะไปเรื่อย
ตอนแรกเนี่ยค่ะก็คือการระลึกพระรัตนตรัยเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้มีพลังแห่งมหากุศลเนี่ยเป็นที่ยึดพึ่งกับเราก่อนสำหรับสร้างกำลังใจในการเจริญภาวนาในลำดับขั้นตอนต่อไปวิธีการก็คือตั้งจิตระลึกถึงพุทโธเมนาโถพระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าทำแบบนี้นะคะซ้ำๆย้ำๆระลึกในจิตเรื่อยๆจนจิตเนี่ยสามารถท่องขึ้นเองได้อัตโนมัติขั้นตอนที่2นะคะก็คือท่องธาตุกรรมฐาน4การท่องธาตุเนี่ยเพื่อสอนให้จิตเรารู้ว่าร่างกายของเราประกอบด้วยธาตุ4และแต่ละธาตุมีอะไรบ้างเป็นการสร้างสติปัญญาและการฝึกสติค่ะวิธีการก็คือท่องธาตุกรรมฐาน4ทุกตัวอักษรเลยท่อง
เนี่ยก็คือให้เห็นตัวเองเป็นแค่ธาตุสีดินน้ำลมไฟนะ คือเพื่อให้เห็น เนี่ยเห็นเพื่ออะไรเพื่อจะเดี๋ยวจะเข้าสู่ภาวะไม่มีตัวตนปลงปล่อยวางอีก <laughs> คือถามว่าตอนแรกเหมือนมาดีนะคือให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนเอามาเคลือบก่อนเหมือนกับว่าปูทางก่อนว่าตรงนี้ ทำให้รู้สึกว่าถูกทางก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่พอหลักการแล้วก็คือให้มาตรวจดูร่างกายเนี่ยเป็นแค่การประกอบกันของดินน้ำลมไฟนะ <laughs> ประกอบกันของดินน้ำลมไฟเพื่อที่นี่แหละเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวดู
ตามลำดับจนกว่าเราจะสามารถท่องได้ระลึกได้อัตโนมัติด้วยเช่นกันขั้นตอนที่3พิจารณากาย6ขั้นตอนเพื่อสอนให้จิตรู้ความจริงว่ากายนี้เป็นธาตุสีได้อย่างไรวิธีการทำความเข้าใจแต่ละขั้นตอนว่ามันมีการเกิดขึ้นอย่างไรแต่ไม่ต้องท่องทุกตัวอักษรนะคะเน้นสอนจิตให้เข้าใจไปเรื่อยๆทำจนจิตเข้าใจว่ากายนี้เป็นแต่เพียงธาตุสีมาประกอบรวมกันเท่านั้นเองขั้นตอนที่4ก็คือการท่องขันธ์5เพื่อสอน
ก็คือ ให้มองร่างกายเนี่ยเป็นแค่ดินน้ำลมไฟมาประกอบกันเพื่อที่จะให้มองเห็นความว่างอะนะหลักคิดมันเป็นอย่างนั้นน่ะ หลักคิดของความว่างเพื่อรองรับหลักการไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ปลงปล่อยวางนั่นแหละสุดท้ายไม่ว่าจะฝึกยังไงเข้าตามทีอ่ะสุดท้ายก็ไปเข้าหลักของชีเปลือยเดียถีอย่างเดียวก็คือ <laughs> ดูร่างกายเป็นแค่ประกอบกันแค่นั้นเองเหมือนมีแต่ความว่างนะไม่ได้มีอะไร เพื่อที่พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็จะได้เข้าใจเรื่องการอะไรนะไม่ยึดมั่นถือมั่นจะได้สลายเรื่องการไม่ยึดมั่นถือมั่นพอไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจะขยับไปเป็นปลงปล่อยวางเนี่ยพอไม่ยึดมั่นถือมั่นเอ้า จะไม่ยึดมั่นถือมั่นคุณก็ต้องปลงต้องปล่อยวาง การปล่อยวางแล้วพอจะปล่อยวางมากๆเข้ามันก็จะเข้าสู่การละ จะปล่อยวางได้คุณต้องละ มันเหมือนเหตุผลดีนะสุดท้ายละเลยจากละไปคือแข่งกันจนก็คือถ้ามีของดีไปของมีจีวรดีกับจีวรไม่ดี คนในสังคมเขาอ่ะเอ้ยหยิบจีวรดีเดี๋ยวเขาว่าเรามีกิเลสเดี๋ยวเขาว่าเราไม่ละเราต้องหยิบจีวรไม่ดีเนี่ยนั่นแหละพอหยิบจีวรไม่ดีอาหารดีๆแยกไปทุเรียนโอวัลตินน้ำพริกกะปิบ้างไอ้น้ำพริกอะไรเอาไปอย่างดีเฮ้ยถ้าเราแยกกินเดี๋ยวเขาว่าเราติดในความอร่อย <laughs> ต้องเอามาคลุกรวมกัน พอคลุกรวมกันแล้วก็บอกว่าไอ้นี่มุกเขาอะนะ กินไปเดี๋ยวก็ไปคลุกมันไปผสมกันในท้องอยู่ดีเอ้าก็ใช่แต่ว่าถ้าเกิดคุณแยกกินเนี่ยคุณจะทานได้เยอะ แล้วให้มันไปผสมกันในท้องคุณก็จะเจริญอาหารพอเจริญอาหารคุณก็จะมีอาหารไปเลี้ยงสมองมากคุณก็จะฉลาดฉลาดแล้วคุณก็จะเทศสอนได้ดีอะไรดีแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอามาคลุกรวมกันคุณก็จะทานได้น้อยพอทานได้น้อยคุณก็จะเหมือนทานโชว์นะแล้วคุณก็จะผอม พอผอมแล้วอาหารคุณไม่เจริญอาหารเสร็จปุ๊บอาหารก็ไปเลี้ยงสมองคุณไม่ได้มากคุณก็จะไม่สอน แต่คุณก็จะทำแบบนี้แหละทำโชว์แบบเป็นสุดท้ายก็ผอมๆกันนั่นแหละ ก็คือเข้าหลักนี้แหละคือตะกี้เข้าสู่สมาธิแต่ว่าสุดท้ายก็เข้าสู่การเพื่อมองให้เห็นตัวเองไม่มีตัวตนนะ ความว่างนะแล้วเดี๋ยวขันธ์ห้าอีกนะ
ให้รู้จักว่าขันธ์แต่ละประเภทคืออะไร และก็ทำหน้าที่อะไร วิธีการก็คือท่องจำจนถึงจุดที่ท่องได้เองอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ 5 เรียนรู้ขันธ์5เพื่อ
เนี่ยเรียนรู้ขันธ์ห้าขันธ์ห้านี่เขาแปลคนละอย่างกับเราขันธ์ห้านี่เขาแปลเป็นห้าส่วนเนี่ยเขาแปลเป็นแยกไปเลยรูปก็คือนั่นรูปเวทนาเป็นนู่นเป็นนี่นะเหมือนก็แยกไปแต่ละอย่างอะ เวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณก็เนี่ยเขาเรียกขันธ์ห้าแต่เราเนี่ยบอกว่าขันธ์ห้าเนี่ยจริงๆก็คือเดิมอ่ะมันมีขันธ์เดียวเนี่ยที่ผมไปพูดห้องนึงอะนะก็คือมันมีหลักคิดอยู่ว่า พระพุทธเจ้าบอกว่ามีคนเดินมาแล้วมารเนี่ยยิงธนูปักอกเนี่ยท่านพูดว่ามีคนยิงธนูปักอกไอ้คนคนนั้นก็คือมารยิงธนูปักอกแล้วจากคนที่เดินมาร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็เลยนอนพังงาบพังงาบ พอนอนพังงาบพังงาบแล้วพระเจ้าท่านก็ตรัสว่าท่านเป็นหมอจะไปรักษาจะไปดึงศรก็คือกิเลสนะจะดึงศรตรงนี้ออก ดึงศรตรงนี้ออกแล้วก็ให้คุณหายจากโรคหายจากอาการเนี่ยแล้วคุณก็จะได้กลับมาแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยซึ่งไอการที่มีศรปักอกนี่ไอ้ตรงเนี้ยก็คือมีขันธ์ห้า ก็คือเดิมมาตอนเดินมาเนี่ยมีขันธ์เดียวเดินมาเนี่ยมีขันธ์เดียวไม่ใช่เดินมาจากความว่าง ไม่ใช่อยู่ดีๆ เริ่มแรกไม่ใช่ว่ามีแต่ความว่างแล้วมายิงธนูไปปักความว่างมันไม่มีมันไม่ใช่แบบนั้นมันโอ้โหแล้วก็อธิบายไปนะว่า เดิมอ่ะคนเดินมาเนี่ยมีแค่ขันธ์เดียวก็คือเห็นจำคิดรู้เป็นการเห็นทั้งเห็นภายในเป็นการเห็นภายในเห็นจำคิดรู้ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นในขั้นตอนเดียวเกิดขึ้นในขั้นตอนเดียวเป็นแบบจิตที่มีพลังเป็นการรับรู้แบบพระพุทธเจ้านะเกิดขึ้นในขั้นตอนเดียวเห็นปุ๊บรู้ปั๊บหรือว่าการหลับตาเห็นภายในไอ้ตรงเนี้ยก็คือเดินมาเป็นอย่างนั้นแต่พอมาน่ะมันปักสอนไปเนี่ย ขันธ์เดียวแยกเป็นขันธ์ห้าก็คือแยกการเห็นเป็นการเห็นภายนอกกับการเห็นภายในการเห็นภายในการเห็นภายในเขาเรียกว่าวิญญาณก็คือเป็นวิญญาณจะเป็นการเห็นภายในแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย มันเกิดแยกเป็นสี่อันเพื่อไปเห็นภายนอกเนี่ยมันเป็นกลายเป็นว่าไอ้1 2 3 4เนี่ยเพื่อให้ไปเห็นภายนอกไปเรียนรู้ภายนอกส่วนไอ้ตัวรู้ภายในก็คือวิญญาณเนี่ยถูกควบคุมอยู่ทำให้มนุษย์ไม่เข้าสู่ภาวะการถอดจิตหรือการตรัสรู้ภายในนะนั่นแหละ แล้วเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยนั่งสมาธิไปเนี่ยเพื่อดับไอ้สี่ตัวเพื่อจะไปปลดปล่อยไอ้ตัววิญญาณพอไปปลดปล่อยตัวนี้วิญญาณก็จะเกิดภาวะตรัสรู้ขึ้น ก็สามารถเห็นรูปเห็นรูปเห็นเวทนาเห็นสัญญาระลึกชาตินับชาติไม่ถ้วนรู้หมดเลยว่าชาติไหนอารมณ์เป็นยังไง ก็คือเห็นรูปชาติต่างๆเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นทั้งหมดนะแล้วก็เกิดวิญญาณคือการรู้แต่มันเป็นการรู้ภายใน นี่แหละงงไหมก็คือขันธ์ห้าเนี่ยก็คือเราเลยบอกว่าเนี่ยที่เถียงกันเนี่ยเถียงกันไม่จบเนี่ยก็คือดับขันธ์ห้าดับขันธ์เนี่ยเขาบอกว่าดับขันธ์เข้าสู่ความว่างแต่เราบอกว่าเริ่มต้นมันไม่ได้มีความว่างมันมีคนเดินมาแล้วก็ถูกมารเอาธนูยิงใส่มากิเลสแล้วคนคนนั้นล้มป่วยลงพอล้มป่วยลงคนคนนั้นถึงมีขันธ์ห้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อพุทธเจ้าสามารถดึงกิเลสออกคือดับกิเลสดับกิเลสออกก็คือดับขันธ์ห้านะพอดับขันธ์ห้าเนี่ยไอ้จากอาการที่มันนอนพงาบพงาบอ่ะมันจะกลับไปแข็งแรงเหมือนเดิมก็คือกลับไปขันธ์เดียวเนี่ยพอผมพูดขันธ์เดียวโอ้โหพระยั่วใหญ่เลยพระที่เขาเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่ยอมให้เราพูดนะแล้วก็บอกว่าเรากำลัง คืออะไรเนี่ยทำลายพระไตรปิฎกบ้างอะไรบ้างโอ้โหก็คือตามนั้นนะคือมันจะให้ดับขันธ์ห้าดับขันธ์ก็คือความว่างนะเนี่ยแค่แปลขันธ์นี่ก็แปลคนละแบบกันแล้วขันธ์ห้าก็คือใจเดิมใจบริสุทธิ์มีแค่ขันธ์เดียวก็คือการรับรู้ภายในก็คือเห็น เหมือนผู้เจ้าหลับตาเนี่ยก็เห็นทุกเรื่องเห็นรูปเห็นเวทนาสัญญาสังขารเห็นหมด แต่ว่าพอมารมันปักไปเนี่ยภาวะปักไปเนี่ยมันแยกออกการเห็นมันแยกออกเป็นการเห็นภายนอกก็คือรูปเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารอันนี้เกิดขึ้นภายนอกคิดแบบภายนอกส่วนวิญญาณเนี่ยก็คือการรู้ภายในถูกควบคุมอยู่ถูกมารควบคุมอยู่ด้วยกิเลสนะเพราะฉะนั้นน่ะการรับรู้ของมนุษย์ความฉลาดของมนุษย์มันจึงเกิดความฉลาดภายนอกเท่านั้น แล้วการฉลาดภายนอกไม่ได้ทำให้มนุษย์ หลุดพ้นน่ะมนุษย์ก็จะก่อกรรมก่อเวรก่ออะไรไปมึงจะฉลาดเป็นด็อกเตอร์มึงก็ตกนรกกันหมดนะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะ เจ้าชายทิฏฐะเห็นเรียนตรงนี้มาเจ้าชายทิฏฐะก็เลยก็คือพยายามเหมือนกับว่า เอาเห็นจำคิดรู้นะก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมาหยุดแทนที่จะเคลื่อนมาหยุดพอหยุดเสร็จปุ๊บก็เกิดความสว่างขึ้นพอเกิดความสว่างขึ้นก็เข้าไปปลดปล่อยตัวรู้ตัวรู้ก็คือองค์พระภายในที่ถูกกิเลสมันหุ้มอยู่ไปปลดปล่อยออกมาพอปลดปล่อยออกมาพอองค์พระหลุดออกมาผู้เจ้าชายทิฏฐะก็อุทานว่าโอ้โหพุทโธ โอ้โหพุทโธโอ้โหธัมโมนะแล้วก็ใช้ตัวองค์พระที่หลุดออกมาเนี่ยทำลายกิเลสพอทำลายกิเลสปุ๊บขันธ์ห้าก็ดับนะดับตอนนั้นแหละไม่ใช่ดับตอนที่จะไปนิพพานไม่ใช่ดับตอนที่ทำลายกิเลสหมดแล้วตอนเช้าอ่ะแต่ว่าตัวตนยังอยู่เพราะว่าขันธ์ห้าก็รวมกันเป็นตัวตนหนึ่งเดียวนะแล้วท่านก็ปฏิญาณตนตอน 6 โมงเช้าอ่ะว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วตอนนั้นขันธ์ห้าดับไปแล้ว <laughs> ดับไปแล้วเพราะว่าทำลายกิเลสไปแล้วทำลายกิเลสหมดแล้วอ่ะกลับไปจากดวงจิตที่ยังไม่ถูกลูกศรเนี่ยกลับไปแข็งแรงเหมือนตอนที่ยังไม่ถูกลูกศรนะ นั่นแหละอันนี้ตรงเนี่ย เข้าใจขันธ์ห้าแล้วใช่ไหม <laughs> คือถึงบอกไงพวกนี้ก็คือเขาตั้งอยู่บนทฤษฎีที่ว่าถ้าดับขันธ์ห้าขันธ์ห้าดับแล้วมันจะกลายเป็นความว่างนะกลายเป็นความว่างแต่เราบอกว่าความว่างมันจะเกิดขึ้นได้ไงมันไม่มีคนเดินมามันมีความว่างเดินมาแล้วมารยิงธนูไปปักอก ถามว่าถ้ามันมีแต่ความว่างตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยมารจะยิงธนูไปปักอกได้ยังไง <laughs> มารจะยิงไปธนูไปปักอกไอ้คนเดินมาได้ยังไงวะ เข้าใจใช่ไหมก็คือคนเดินมาตอนแรกร่างกายมันแข็งแรงแต่มารมันยิงศรไปปักอกพอไปปักอกจากตอนนั้นมีแค่ขันเดียวเนี่ยมันก็เลยล้มป่วยลงขันเดียวก็คือการรับรู้อ่ะการขบวนการรับรู้อ่ะเลยแยกเป็น5ส่วนเลยแยกเป็น5ส่วนเนี่ยก็ก่อเกิดขันธ์5ขึ้นมา พอก่อเกิดขันธ์5ขึ้นมาพอผู้เจ้าบอกว่าเดี๋ยวท่านดึงศรออกท่านบอกว่าไอ้คนนั้นไม่ได้หายไปนะท่านบอกว่ามันมัวแต่ถามว่าศรที่ทำด้วยอะไรใครเป็นคนยิงอะไรเงี้ยผู้เจ้าบอกว่าท่านมีเวลาจำกัดท่านต้องไปรักษาคนอื่นท่านบอกว่าไอ้คนคนนั้นมึงถามมากอย่างปล่อยมึงเลยทิ้งอย่างเดียวผู้เจ้าบอกนะ แทนที่จะให้รักษาก่อนพอรักษาก่อนแล้วบอกว่าพอหายไปนะพอจากขันธ์ห้ารวมเป็นขันธ์เดียวกลายเป็นอรหันต์น่ะแล้วท่านบอกว่าอยากไปรู้แล้วตอนนี้ไปศึกษาได้ผู้เจ้าบอกเลยนะท่านไม่ได้บอกว่าห้ามศึกษาไม่ใช่ผู้เจ้าบอกว่าพอคุณหายจากดึงศรออกแล้วท่านหายแล้วอ่ะขันธ์ห้ารวมกลายเป็นขันธ์เดียวเป็นอรหันต์น่ะท่านอยากจะไประลึกชาติไปดูนู่นดูนี่ท่านก็ไปเลยจนพระเจ้ายังบอกเลยว่ามีพระอรหันต์บางรูปอ่ะระลึกชาติ วันละล้านล้านกัปมั้ง ระลึกชาติกลับไปดูอ่ะวันละล้านล้านกัปแล้วก็อายุไป100 ปีอ่ะแล้วท่านบอกว่าไอ้พระอรหันต์องค์นี้ยังสาวไปไม่ถึงต้นวัฏฏะเลย ยังสาวไม่คือมีพระอรหันต์บางองค์อยากจะรู้ว่าดวงจิตอ่ะเข้ามาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารหรือว่า ก่อนจะเข้ามาในวัฏฏะสงสารมันอยู่ตรงไหนหรือมันเกิดที่วัฏฏะสงสารเนี่ยหรือว่าเนี่ยท่านเขาอยากรู้ไงพอเขาอยากรู้ก็เลยระลึกชาติวันละล้านล้านกัปล้านล้านกัประลึกชาติไปเรื่อยๆ จนผู้เจ้าบอกว่าเนี่ยระลึกชาติไปล้านล้านกัปไป100 ปีนะยังสาวไปไม่ถึงว่าดวงจิตอ่ะ เข้ามาในวัฏฏะสงสารชาติแรกอ่ะ ชาติแรกมันอยู่ตรงไหนอ่ะยังสาวไปไม่เจอเลยนั่นก็แสดงว่าผู้เจ้า ยอมรับว่าคุณต้องรักษาหายก่อนคุณต้องรักษาขันธ์ห้าให้หายก่อนแต่พอขันธ์ห้าคุณหายแล้วมันไม่ใช่ความว่าง มันกลายเป็นขันธ์เดียวพอเป็นขันธ์เดียวแล้วคุณมีพลังในการระลึกชาติบ้างอะไรบ้างคุณก็ไปลุยเลยว่าคุณอยากจะเนี่ยอยากจะไปสาวว่าเนี่ยไอ้ธนูนี่ทำยังไงเขาทำยังไงมันทำกิเลสยังไงมันมาปักอกมันยิงเราทำไมอะไรเงี้ยพุทธเจ้าบอกไปตอนนั้นหายแล้วไปศึกษาได้เนี่ยคนละแนวทางกันเลยเข้าใจขันธ์ห้าแล้วครับตามนั่นแหละนะคือคนละทฤษฎีพอทฤษฎีผิดที่เหลือก็คือมโนมโนแล้วมันก็หลงทางไปนะ
ให้จิตเนี่ยสามารถแยกได้ว่าขันธ์แต่ละประเภทเนี่ยทำงานอย่างไร วิธีการเข้าไปทำความเข้าใจทีละขันธ์จนถึงจุดที่เราเข้าใจแล้ว แต่ถ้าใครนะคะสามารถที่จะเห็นกายแตกสลายกลายเป็นดิน ก็สามารถเริ่มที่นามขันธ์ได้เลย ขั้นตอนที่ 6 การพิจารณาขันธ์ลงสู่อริยสัจสี่เพื่อสอนให้จิตรู้ว่าอริยสัจสี่ทำงานอย่างไร วิธีการทุกครั้งที่ขันธ์ใดเกิดขึ้น ให้เข้าไปสอนจิตว่านี่คือทุกข์การไม่รู้ทุกข์เนี่ยจะสร้างสมุทัยใหม่ ถ้าเรารู้ทุกข์แล้วสมุทัยใหม่จึงดับเกิดเป็นนิโรธและการเข้าไปเห็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเรียกว่ามรรคกำลังเจริญค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายการเข้าไปดูการเกิดดับของขันธ์จุดประสงค์เพื่อเจริญมรรคให้เต็มรอบ วิธีการก็คือเห็นการเกิดดับของขันธ์แล้วก็จับลงอริยสัจสี่โดยอัตโนมัติ เมื่อเราทำได้จนถึงขั้นตอนนี้แล้วค่ะพบว่าเราจะเป็นเพียงผู้ดูการดำเนินการของมรรคในการทำลายกิเลสโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว แต่ละขั้นตอนนะคะ ไม่มีระยะเวลาตายตัวว่าเราจะต้องทำจนถึงเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดความตั้งใจอุตสาหะที่จะสร้าง
ก็คือคนละแบบกันก็คือเขาบอกให้ดูไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายพอเริ่มปลงปล่อยพอเริ่มเห็นปลงปล่อยวางแล้วอ่ะเขาก็เลยบอกว่ามรรคมันจะเจริญขึ้น ก็คือทฤษฎีคนละอย่างก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคผมอธิบายไว้แล้วไงว่าทุกข์มันเกิดทุกข์ทุกข์มันเกิดทุกข์แล้ว ไอ้สมุทัยเนี่ยสมุทัยก็คือทุกข์มันเป็นทุกข์ประจำกายทุกข์นะ ทุกข์อ่ะ มันมีปวดหัวมันมีทุกข์กายทุกข์กายและทุกข์ใจทุกข์มันไม่ได้มีแต่ทุกข์ใจอย่างเดียวคุณจะใช้หลักการปลงปล่อยวางไม่ได้ เพราะว่ามันมีทุกข์กายและทุกข์ใจแต่ทุกข์กายและทุกข์ใจเนี่ยจะสัมพันธ์กับกายจะสัมพันธ์กับกายเรามีกายหยาบกายละเอียด สรุปง่ายๆก็คือ อย่างพวกเทวดาเนี่ยมันไม่ได้ทุกข์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะมันไม่มีเทวดาป่วยนะมนุษย์มีป่วยมีอะไรแต่เทวดาไม่มีส่วนพวกพรหมเนี่ยก็คือจะไม่ทุกข์เรื่องความรักความอะไรความนั่นน่ะส่วนในพวกเทวดาก็จะทุกข์เรื่องความรักรักเขาแล้วก็ไม่รักตอบนะนั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะทุกข์ จะเป็นทุกข์ประจำกาย พอทุกข์ประจำกายสุดท้ายสมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ก็คือคุณเปลี่ยนกายไม่ได้ ง่ายๆชัดเจนเหตุแห่งทุกข์คืออะไรเป็นเพราะว่าคุณน่ะคุณทุกข์กับมนุษย์แต่คุณไปใช้กายทิพย์กายพรหมไม่ได้คุณไปใช้กายธรรมไม่ได้ สรุปง่ายๆหลักง่ายๆเลย ก็คือทุกข์เป็นทุกข์ประจำกายถ้าเกิดคุณอยากจะหนีทุกข์ คุณต้องเปลี่ยนกายเปลี่ยนไปใช้กายต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วแต่ที่คุณเปลี่ยนกายไม่ได้เป็นเพราะว่าสมุทัยเป็นเพราะว่าความอยากมันเป็นกาวทำให้ใจคุณนะต้องยึดอยู่กับกายนั้น กายนี้คุณป่วยคุณอยากจะไปใช้กายทิพย์ไปเที่ยวสวรรค์คุณทำไม่ได้เพราะว่ามีกาวอ่ะก็คือความอยากความอยากเลยยึดใจคุณให้อยู่กับกายนี้แล้วคุณก็ต้องโอ๊ยทรมานไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ทฤษฎีผมเลยนะอันที่สามก็คือ นิโรธนิโรธก็คือถ้าคุณจะเอาชนะไอ้ตัวยึดอ่ะตัวยึดกาวเนี่ยคุณต้องนิโรธต้องเอาใจมาหยุดใจที่วุ่นวายเนี่ยเอาใจมาหยุด พอหยุดเสร็จปุ๊บ ใจจะสว่างใจจะสว่างพอสว่างเสร็จปุ๊บจะเห็นมรรคมรรคคือทางเดินทางเดินทางเดินมันไม่ใช่ทางเดินข้างนอกมันเป็นทางเดินจากหยาบไปละเอียดมันเป็นทางเดินจากหยาบไปละเอียดมันไม่ใช่ทางเดินข้างนอกเพราะฉะนั้นน่ะพอคุณเห็นมรรคมรรคคุณจะเห็นทางเดินคือความสว่างไอ้นิโรธคือความสว่างแล้วมรรคก็คือคุณจะเห็นทางเดินจากหยาบไปละเอียดพอหยาบไปละเอียดเสร็จปุ๊บในมรรคมันจะมีสติปัฏฐานสี่ก็คือตามเห็นกายในกายพุทธเจ้าเลยบอกว่าในมรรคมีสติปัฏฐานสี่ก็คือพอคุณเห็นทางเดินจากหยาบไปละเอียดพุทธเจ้าบอกให้ตามเห็นตามเห็นก็คือตามไปดูกายต่างๆตามไปดูกายต่างๆให้คล่องแคล่วนะเขาเรียกว่า ตามไปดูก็คือตามเห็นกายในกายตามเห็นเวทนาก็คือแต่ละกายไม่เหมือนกันกายทิพย์กายพรหมกายธรรมไม่เหมือนกัน เวทนาก็คือความรู้สึกของกายอย่างใช่ไหมอย่างพวกเทวดาหาความสุขจากกาม ใช่ไหมเวทนาน่ะส่วนไอ้พวกพรหมมันหาความสุขจาก ความปลื้มปิติปลื้มปิติอะไรของมันนะฮะปลื้มปิติแต่ว่าถ้าเป็นกายธรรมเนี่ยก็อีกแบบนึงเพราะฉะนั้นน่ะพอกายตามเห็นกายในกายตามเห็นเวทนาในเวทนาตามเห็นจิตในจิตพอหาความสุขคนละแบบจิตความคิดของคนก็ไม่เหมือนกันความคิดของแต่ละกายไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่าเราเห็นเทวดาก็ แข่งกันเรื่องกามใช่ไหมแต่พอไปถึงพรหมปุ๊บพรหมเขาจะมองเรื่องกามเนี่ยอีกแบบนึงก็คือนั่นน่ะเคยมีเรื่องเล่านะ คือมีคนมีฤาษีกลุ่มฤาษีเขาอยู่ด้วยกันน่ะ พอมีฤาษีก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วมีฤาษีเนี่ย ชอบหยิบของไปใช้โดยที่ไม่บอกก็คือเนี่ยข้อเสียของนั่นแหละเขาก็หยิบของไปใช้โดยไม่บอกสุดท้ายพอฤาษีคนนึงมา จะใช้ของนั้นแล้วไม่เห็นของอย่างเช่นว่าขันน้ำถังน้ำบ้างอะไรบ้างไม่เห็นไง ฤาษีคนนั้นก็เลยประกาศไปตะโกนเลยนะบอกว่าอธิษฐานนะหลับตาอธิษฐานใครหยิบเอาถังผมไปโดยที่ไม่บอกผมนะ ขอให้มันได้ไปเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ไอ้พวกฤาษีนะไอ้ฤาษีที่ได้ยินขึ้นมารีบเอาถังมาคืนเลยรีบกราบขอขมาเลยอ่ะ อย่าท่านโปรดอธิษฐานท่านโปรดถอนอธิษฐานเถอะผมไม่อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิจะมีเมียเยอะมีอะไรเยอะนะ นั่นแหละคือพวกฤาษีอ่ะคือ เวลาเขาจะสาปกันน่ะเขาจะสาปกันเขาบอกให้คุณไป เป็นพระเจ้าจักรพรรดิไปครองเรือนไอ้พวกนั้นโอ้โหรีบเอาถังมาคืนเลยอ่ะนั่นแหละนะก็คือ เวทนาคนละแบบก็ทำให้มีจิตใช่ไหมจิตก็คือความคิดความคิดของกายก็คนละแบบกายเวทนาจิตธรรมธรรมก็คือความสว่างไม่คนละแบบสรุปง่ายๆก็คือสติปัฏฐาน4เนี่ยก็คือขั้นตอนการถอดจิตเนี่ยแหละเหมือนที่เราทำกันเนี่ย <laughs> เนี่ยแหละน้องไปพาวเขาถอดจิตไปนู่นไปนี่เนี่ยอันนี้ก็คือใช้สติปัฏฐาน4เลยเอ้ยไม่ใช่ใช้อริยสัจ4เลยอริยสัจ4แล้วเลยอริยสัจ4ก็คือเข้าตามเห็นกายในกายแล้วตามเห็นกายในกายเนี่ยเรากำลังดำเนินอริยสัจ4อยู่แต่เขาเนี่ยไม่ใช่เขานี่ก็คือ ให้เห็น พิจารณากายแบบว่าพิจารณาเหมือนเป็นแค่ประกอบกันน่ะแล้วก็ปล่อยวางอ่ะแล้วก็ให้เห็นการเกิดการดับอ่ะนะการเกิดการดับเหมือนกับปงปงอ่ะนะเหมือนไม่จีรังรั่งยั่งยืนเนี่ยมันเป็นปงปงอ่ะแล้วเขาบอกว่าทำเรื่องปงปงเนี่ยเขาจะเข้าสู่อริยสัจ4โดยตรงแล้วมรรคมันจะเจริญขึ้นเราก็งงไงมรรคเจริญคืออะไรวะทั้งที่ไม่เห็นอะไรเลยไม่ได้เห็นภพไม่ได้เห็นภูมิอะไรเลยแต่คล้ายๆว่าขบวนการเขาก็คือสุดท้ายก็คือการเข้าสู่การไม่มีตัวตนนะเนี่ยเข้าหลักการเลย ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เนี่ย อันนี้เขาอยู่ทางพวกเขาใหญ่ไหมเนี่ย กำลังดังอยู่นะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นคนละสายกับเราแล้วก็เราก็รู้นะแล้วไอ้คนเลยนะคนทำเนี่ยก็ไปพาคนไปแนวนี้นะ แต่คนก็ไปปฏิบัติธรรมกันเยอะนะวันหน้าก็ต้องชนกันแล้วนะชนกันก็คือเราก็ไม่อยากจะพูดนะคือทางนั้นมันเยอะเยอะก็เยอะแล้วเขาก็ว่าของเขาไปเราก็เยอะเราก็ไม่เยอะหรอกแต่เราถอดจิตได้อะ <laughs> เราจะเน้นถอดจิตได้อะแล้วมันก็จะโจมตีเราไงว่าวิปัสสนึกบ้างอะไรของมันน่ะนะ เป็นการปรุงแต่งบ้างอะไรบ้างบางมันน่ะแต่ของเราก็บอกนะของมือของคุณเนี่ยนะไม่มีภาวะรู้แจ้งเลยมีแต่ปรงปล่อยวางเพียงแต่ว่าไอ้ปรงปล่อยวางของเดียถีอ่ะมันคิดชั้นเดียวก็คือกูเดินแก้ผ้าเนี่ยกูปรงปล่อยวางแล้วกูคิดชั้นเดียวแต่ไอ้พวกเนี้ยเอาหลักการปรงปล่อยวางของเดียถีมาทำให้ซับซ้อนจนงงอ่ะนะ <laughs> งงอ่ะนะพองงเสร็จมันก็จะสุดท้ายมันก็จะให้เห็นจิตเกิดดับเหมือนเพื่อนผมอ่ะผมเคยถามเฮ้ยไอ้คนที่ฝึกอ่ะเห็นจิตเกิดดับเพื่ออะไรวะอ๋อเพื่อปรงไงมันบอก <laughs> จะได้ละจะได้ปรงได้เอ้าผมว่าโอ้ มึงทำแบบเดียถีง่ายกว่าไม่เดินแก้ผ้าไปเลยมันปรงปล่อยวางเหมือนกันเพียงแต่ว่าโอ้โหอุตส่าห์ตะล่อมมาให้มาฝึกสมาธิมาฝึกอะไรมาฝึกแล้วจิตนิ่งใจสงบใจสงบเพื่ออะไรเพื่อดูจิตดูจิตกำลังทำนู่นทำนี่กำลังคิดอะไรอยู่อ่ะดูไปทำไมวะ ดูไปดูให้เห็นการเกิดดับของจิตอ่ะดูไปเพื่อการเห็นเกิดดับของจิตเพื่ออะไรเพื่อจะได้ปรงปล่อยวาง <laughs> ปรงปล่อยวางนั่นแหละสุดท้ายหลักการปรงปล่อยวางก็ไม่มีตัวตนแล้วก็สุดท้ายก็จะมีเรื่องสุญญตาความไม่มีตัวตนแล้วเราก็บอกว่า เฮ้ยคุณรู้ไหมว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันตั้งบนทฤษฎีของการมีตัวตนนะ การที่กรรมมันตามคุณมาล้านผู้เจ้าสร้างบารมีตอนชาติแรกอ่ะแม่เกาะหลังอ่ะแล้วก็ให้แม่ไหว้ไปเนี่ยผ่านมา20อสงไขยแสนมหากัปเนี่ย กรรมเนี่ยยังมาช่วยพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะให้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่เลยกรรมเนี่ยตั้งแต่ชาติแรกมาตามมาช่วยเลยงงเลยไหม20อสงไขยแสนมหากัปก็คือโลกเกิดดับอ่ะ ใช่ไหม20อสงไขยเท่ากับ10ยกกำลัง140ก็คือพูดคำว่าล้าน23ครั้งแล้วลงท้ายด้วยกัปกัปก็คือโลกเกิดดับโลกเกิดดับ ทั้งหมดล้าน1ล้าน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 23ครั้งอ่ะแล้วก็ลงท้ายด้วยโลกเกิดดับ20แล้วก็คูณ20อ่ะ นั่นแหละตั้งแต่ชาตินั้นน่ะยังตามมาช่วยเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระพุทธเจ้าชาตินี้เลยเพราะฉะนั้นน่ะกรรมมันไม่ได้ตามความว่างมามันตามตัวตนที่แท้จริงเรามาเพียงแต่ว่าในขณะที่เรามีตัวตนที่แท้จริงเราเคลื่อนไปเนี่ยเราก็มีไอ้ตัวประกอบมาไงมาหุ้มเหมือนเราเป็นเหมือนเราเนี่ยมาหุ้มเราอะไรเราไอ้ตัวประกอบก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแต่ไอ้ตัวที่เป็นเนื้อแท้จริงๆอ่ะเดินหน้าไปเรื่อยๆไงเนี่ยก็คือ ตราบใดที่เรายังมีขันธ์ห้าอยู่เราก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแต่ในขณะที่ขันธ์ห้าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตัวรู้อ่ะมันมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตัวรู้อ่ะนะแต่มันพูดอะไรไม่ได้ไงมันพูดอะไรไม่ได้มันก็รับกรรมตกนรกบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆไงจนมาชาติสุดท้ายเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเข้าไปปลดปล่อยตัวรู้ก็คือปลดปล่อยตัวรู้อ่ะก็คือปลดปล่อยออกมาเป็นองค์พระที่ถูกหุ้มอยู่อ่ะก็เลยผุดออกมาก็เลยอุทานว่าโอ้โหพุทโธพอโอ้โหพุทโธเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ตัวรู้ตัวเนี้ยย้อนกลับไปดูว่าไอตอนที่เวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูแต่ละชาตินับไม่ชาติไม่ถ้วน นับชาติไม่ถ้วนไอตัวรู้ตามกลับไปดู โอ้โห โอเคตามนั่นแหละ <laughs> โอเคน้องไพพาวขอโทษทีนะเดี๋ยวไม่มีเวลาแล้วผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วน้องไพพาว น้องไพพาวถึงไหนแล้ว
ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่นิพพานแล้วค่ะ ที่ที่มีพระพุทธเจ้าล้านสิบครั้งค่ะ